สวัสดีครับ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆ มาแนะนำกันครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการตัดภาพหรือว่าตัดพื้นหลังออกจากรูปที่เราต้องการเนี่ยคือเดิมเนี่ยเราต้องใช้โปรแกรมเช่น Photoshop นะครับมาทำการตัดพื้นหลัง ซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะไม่มีความเชี่ยวชาญ หรือว่าไม่สะดวกที่จะติดตั้งโปรแกรม Photoshop นะครับ วันนี้ i2T มีเทคนิคดีๆ มาแนะนำกันครับ เราสามารถลบพื้นหลังออกจากรูปภาพเพียงแค่คลิกเดียว วิธีการทำยังไงนะครับ เราก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ ก็คือเปิดเว็บขึ้นมาก่อน เราจะทำงานผ่านเว็บตัวนี้ครับ www remove bg โทษครับ www remove.bg ตัวนี้นะครับ remove.bg แล้วก็เข้ามาเลยครับ เราจะเจอกับเว็บหน้าตาแบบนี้นะครับ วิธีการก็คือหลังจากที่เราเตรียมรูปไปแล้วว่ารูปเนี้ยเราจะเอามาตัดพื้นหลังออก เราแค่ทำง่ายๆครับ คลิกตัวนี้ เลือกรูปภาพนะครับ สมมุติผมจะเอาภาพเด็กผู้ชายคนนี้ เลือกขึ้นมาครับ แล้วรอสักครู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากเลย แค่คลิกและเลือกรูปที่เราต้องการ เว็บตัวนี้จะทำการตัดพื้นหลังออกให้อัตโนมัติเลยครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ได้ภาพที่เราต้องการแล้วใช่ไหมครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับ การดาวน์โหลดเนี่ยมี 2 รูปแบบก็คือดาวน์โหลดแบบไม่ต้องสมัครสมาชิกหรือลงทะเบียนนะครับ คลิกตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าใครต้องการภาพที่ความละเอียดสูงมากขึ้น ก็กดที่ Login หรือว่า Sign up เพื่อลงทะเบียนก่อนนะครับอันนี้เราใช้แบบไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้น ดาวน์โหลดได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูภาพที่เราต้องการกันนะครับ คลิกมาดูเห็นไหมครับ ภาพที่ได้เนี่ยถือว่า โอเคเลยนะครับ เป็นการตัดพื้นหลังที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ เนียนนะครับเดี๋ยวคราวนี้เปิดภาพต้นฉบับคู่กันไปด้วย ตัวนี้ด้านซ้ายต้นฉบับ ด้านขวาเป็นภาพที่เราใช้เว็บตัวนี้ในการตัดพื้นหลังออก สวยงามนะครับนำไปใช้งานได้ทันทีเลย เดี๋ยวให้ดูอีกรูปหนึ่งแล้วกันนะครับ สมมุติเราจะลองเป็นภาพน้องหมามั่งนะครับ จากภาพน้องหมาก็คลิกเหมือนเดิมครับ คลิกแล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการอันนี้น้องหมาพื้นหลังเป็นรูปหญ้าสีเขียวนะครับ เราคลิกไปแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอระบบโหลดสักครู่หนึ่ง ระบบก็จะทำการตัดพื้นหลังน้องหมาออกแล้ว เหลือแต่น้องหมาของเรานั่นเอง เราก็กดดาวน์โหลดได้เลย คราวนี้มีเทคนิคเสริมดีๆมาแนะนำนิดนึงครับ ตรงนี้ครับจะมีปุ่ม Edit ลองกดดูกันครับ นะครับ ด้านบนเนี่ยมันก็จะมีรูป background ให้เราสามารถแต่งภาพได้ แต่ว่าที่อยากแนะนำคือตัวล่างตัวนี้ครับ สมมติดูนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยตอนนี้เหลือแค่น้องหมาและพื้นหลังถูกตัดออกไป คราวนี้เราจะมาลองใส่ background ที่โปรแกรมมีให้หรือว่าเว็บมีให้สมมติผมคลิกตัวนี้นะครับ แล้วรอแป๊บนึงนะครับ ระบบจะทำการใส่พื้นหลัง โอ้อันนี้นะครับมาแล้วเห็นไหมครับว่า แต่งภาพหรือว่าใส่พื้นหลังให้เขาได้ง่ายๆเลยครับลองอีกสักอันนึง อันนี้เป็นภาพน้องหมาไปเที่ยวทะเล เห็นไหมครับว่าง่ายมากเลย จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดไปครับ ได้ภาพที่เราต้องการแล้วนั่นเอง คลิกแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด Image เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้ภาพที่เราต้องการแล้ว จะได้ภาพแบบตัดพื้นหลังเปล่าๆก็ได้หรือว่าจะใช้โปรแกรมของเขาเองเนี่ยในการใส่พื้นหลังก็สวยไปอีกแบบนั่นเองครับ เป็นวิธีการตัดพื้นหลังออกจากรูปภาพง่ายๆ ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นครับ ลองนำเทคนิคดีๆนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ ขอบคุณครับ